จังหวัดเชียงใหม่ยังหนาวอุณหภูมิ สิบสอง องศา มีฝนตกบางพื้นที่ ที่อำเภอพร้าว หนึ่ง องศา ส่วนดอยอ่างขางติดลบ หนึ่ง องศาเซลเซียส แรงงานข้ามชาติกว่า หนึ่งร้อย คนรวมตัวเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม และเรียกร้องสิทธิตามกฎหมาย หลังถูกนายจ้างที่เป็นหจก.รับเหมาก่อสร้าง สาม โครงการใหญ่ ค้างค่าจ้างกว่า สามจุดสี่ ล้านบาท องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่กำหนดจัดงานไชน่าทาวน์เมืองเชียงใหม่ครั้งที่ สิบสี่ หนุนจัดงานชุมชนไทยเชื้อสายจีน ห้า อำเภอ ล่าสุดมีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่แล้ว สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะติดตามข่าวสารทางหน้าจอแห่งนี้เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ ช่อง สี่ ช่องหมายเลข สามสิบ และทางช่องไฮนอตนิวเป็นประจำทุกวันค่ะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศนะคะคุณผู้ชม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเป็นต้นมาค่ะ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยานะคะ ก็มีประกาศแจ้งเตือนว่าจะมีฝนตก แล้วก็มีอากาศเย็นลงนะคะ เฉลี่ยอุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสค่ะ นั่นทำให้จังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงในพื้นที่ภาคเหนือของเราค่ะ มีอุณหภูมิลดลงนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะจังหวัดเชียงใหม่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ สาม วันติดต่อกันค่ะ ทำให้สภาพอากาศหนาวเย็นลงเรื่อยๆนะคะ โดยในตัวเมืองเชียงใหม่อุณหภูมิลดลงวัดได้อยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนยอดดอยต่ำสุดวัดได้เช้านี้นะคะ สองจุดสาม องศาเซลเซียสที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝางค่ะ แต่อุณหภูมิพื้นราบต่ำสุดนะคะวัดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด องศาเซลเซียสที่บ้านขุนแจ หมู่ที่ แปด ตำบลแม่แวน อำเภอพร้าวค่ะ ซึ่งทุกพื้นที่ก็มีฝนตกตลอดทั้งวันนะคะ ในวันนี้ก็มีบางพื้นที่ค่ะที่มีฝนตกเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนที่ยอดดอยอินทนนท์นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ที่ เจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ หมอกลงจัดฝนตกปรอยๆทั้งวันนะคะ ไม่มีเหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งให้เห็นแต่อย่างใดค่ะ ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าภาคเหนือมีฝนกระจาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักพื้นที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ค่ะ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ยังคงอยู่กับบรรยากาศครึ้มๆนะคะคุณผู้ชมก็ยังไม่มีแสงแดดแต่อย่างใดค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้อากาศจะค่อยๆอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะทำให้อากาศมีอากาศที่อุ่นขึ้นค่ะก็จะ หนาวน้อยกว่าวันนี้นิดนึงนะคะซึ่งหลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงพื้นที่ภาคเหนือค่ะก็มีฝนตกติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียวนะคะเป็นผลให้อุณหภูมิลดลงค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะทำให้เรา หลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ก็ต้องประสบปัญหาภัยหนาวนะคะจังหวัดเชียงใหม่เองรวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือกันแล้วนะคะทั้งการมอบผ้าห่มค่ะเสื้อกันหนาวต่างๆนะคะเพื่อที่จะบรรเทาภัยหนาวให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวกันด้วยนะคะในช่วงนี้ค่ะต่อกันด้วยเรื่องของแรงงานข้ามชาตินะคะเช้านี้ค่ะมีแรงงานข้ามชาติขออภัยค่ะมีแรงงานข้ามชาตินะคะกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะได้รวมตัวกันเข้ายื่นหนังสือนะคะถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่มูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนาและสหพันธ์คนงานข้ามชาตินำแรงงานข้ามชาติกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่เป็นลูกจ้างของห้างหุ้นส่วนจำกัดเปอร์เฟสโตเข้ายื่นหนังสือเรียกร้องขอความเป็นธรรมและขอความช่วยเหลือให้ดำเนินการตามสิทธิของกฎหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะหลังจากทำงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงค่ะตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้ทวงถามค่าจ้างจากนายจ้างไปแล้วนะคะนั่นก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัด เปอร์เฟสโตค่ะแล้วก็มีการผลัดจ่ายเรื่อยมานะคะจนไม่สามารถติดต่อได้และมีการปิดสำนักงานลงในที่สุดค่ะจึงเข้าใจได้ว่า ลูกจ้างทั้งหมดนะคะถูกเลิกจ้างและไม่ได้รับค่าจ้างส่วนที่เหลือค่ะซึ่งทางมูลนิธิได้ให้ความช่วยเหลือเนื่องจากแรงงานไม่มีความรู้และไม่เข้าใจสิทธิรวมทั้งขั้นตอนของกฎหมายนะคะโดยในวันนี้ค่ะมีนายประจวบกันทิยะปลัดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวแทนรับมอบหนังสือค่ะรวมไปถึงได้ให้ตัวแทนแรงงานเข้าร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้วยค่ะทั้งนี้แรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้เป็นส่วนหนึ่งจากทั้งหมด สองร้อย คนที่ถูกเลิกจ้างและไม่ได้รับค่าจ้างจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเปอร์เฟสโตนะคะซึ่งจ้างแรงงานทำงานก่อสร้างในโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมและคอมมูนิตี้มอลล์รวม สาม โครงการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมีค่าจ้างค้างจ่ายงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมปีที่แล้วนะคะถึง สิบห้า มกราคมปีนี้เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนหกพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะและสิทธิ์อื่นตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะได้แก่ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าหนึ่งงวดเป็นเงิน ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะและค่าชดเชยการเลิกจ้างเป็นเงิน สองล้านสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นค่ะ สามล้านสี่แสนหก หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสอง บาทค่ะและตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นมานะคะแคมป์คนงานที่นายจ้างได้เช่าให้เป็นที่พักอาศัยก็ได้ถูกตัดน้ำตัดไฟค่ะจนทำให้แรงงานไม่สามารถอยู่ต่อได้นะคะส่วนใหญ่แรงงานต้องไปหาที่อยู่ใหม่ด้วยตนเองค่ะทำให้มูลนิธิแล้วก็สหพันธ์คนงานข้ามชาติไม่สามารถประสานกับคนส่วนอื่นได้นอกเหนือจากแรงงานกลุ่มนี้นะคะที่ย้ายออกไปโดยยังไม่ได้รับสิทธิ์ของตนเองในปัจจุบันค่ะเบื้องต้นในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองก็รับปากนะคะว่าจะเร่งดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนค่ะโดยทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นหน่วยงานหลักในการประสานให้ความช่วยเหลือทั้งในเรื่องเงินชดเชยสำหรับแรงงานกลุ่มนี้ที่ถูกเลิกจ้างนะคะรวมไปถึงการดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ว่าจ้างด้วยค่ะ ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันในส่วนของแรงงานข้ามชาติค่ะก็ถือว่าเป็นแรงงานหลักๆในบ้านเราไปแล้วนะคะคุณผู้ชมทั้งการจ้างมาในเรื่องของก่อสร้างนะคะทำสวนต่างๆค่ะซึ่งเราก็จะเห็นกันบ่อยครั้งนะคะซึ่งครั้งนี้เองค่ะทางมูลนิธิดังกล่าวนะคะรวมไปถึงจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการเรียกให้ตัวแทนของ ผู้ที่มาชุมนุมในครั้งนี้นะคะมาประชุมหารือร่วมกันค่ะเพื่อที่จะได้ช่วยกันหาทางออกแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาต่อไปด้วยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่จัดงานแถลงข่าวนะคะการ จัดงานไชน่าทาวน์เมืองเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงตรุษจีนนี้นะคะคุณผู้ชมในปีนี้ค่ะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะที่ศาลเจ้ากวนอูตรอกเล่าโจ้ตลาดวโรรสอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายทัศนัยบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่นายวิสุทธิ์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นายอโปทักษิณกำเนิดนายกสมาคมนักธุรกิจไทยจีนเชียงใหม่ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลไชน่าทาวน์เมืองเชียงใหม่ครั้งที่สิบสี่นะคะระหว่างวันที่เจ็ดถึงเก้ากุมภาพันธ์นี้รวมทั้งสิ้นสามวันค่ะนายบุญเลิศกล่าวว่าเทศกาลตรุษจีนมีการจัดงาน สี่ถึงห้า อำเภออาทิอำเภอแม่อายฝางชัยปราการเวียงแหงและเมืองเชียงใหม่นะคะโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะที่ชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะตั้งรกรากคือบริเวณตรอกเล่าโจ้ค่ะด้านหลังตลาดวโรรสนะคะปีนี้จะมีการจัดงานเต็มพื้นที่ค่ะเนื่องจากได้พูดคุยกับกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้าสู่ไทยจำนวนมากเดินทางมาเชียงใหม่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวจีนทั้งหมดค่ะ การจัดงาน สาม วันคาดว่ามีนักท่องเที่ยววันละ สองหมื่น คนนะคะสามารถสร้างรายได้วันละ สองร้อย ล้านบาทค่ะรวม สาม วันนะคะ หกร้อย ล้านบาทนั่นเองค่ะซึ่งก็จะมีการจองห้องพัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สี่หมื่น ห้องค่ะช่วงดังกล่าวจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวเชียงใหม่คึกคักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการจัดงานก็เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีชาวไทยเชื้อสายจีนมีขบวนแห่มังกรเชิดสิงโตและวัฒนธรรมหลากหลายเพื่อสร้างความรักความสามัคคีพร้อมออกร้านจำหน่ายอาหารกว่าหนึ่งร้อยร้านค่ะโดยจะปิดถนนนะคะถนนช้างม้อยและถนนวิชยานนท์เป็นถนนคนเดินเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะเทศกาลไชน่าทาวน์เมืองเชียงใหม่ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจะมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ที่บริเวณตรอกเล่าโจ้ค่ะภายในงานก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการแสดงแสงสีเสียงการจุดพลุในช่วงพิธีเปิดนะคะการแสดงเชิดหุ่นกระบอกการแสดงเชิดสิงโตขบวนมังกรการแสดงมังกรไฟค่ะการขับร้องเพลงจีนนะคะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจีนแสดงกังฟูค่ะการแข่งขันหมากรุกและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือการประกวดหนูน้อยตีหมวยสวยเก่งการประกวดมิสเชียงใหม่ไชน่าทาวน์ สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ ค่ะในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะก็จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมากค่ะในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านนะคะก็ต้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยนะคะคุณผู้ชมในช่วงตรุษจีนในปีนี้ค่ะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องสี่แห่งนี้เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ